สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ น้องมะปรางจิรัชยาจารุกรอายุ สิบแปด ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
หนูเคยมีแฟนหรือยัง
ไม่เคยมีค่ะ
ทำไมสวยขนาดนี้ยังหาแฟนไม่ได้อะคะ
ผู้ชายเชียงรายเขาไม่กินหนู
แล้วหนูอยากกินเขาไหม เขาไม่กินหนูแล้วหนูอยากกินเขาไหม
เรียกว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าค่ะ
อ่ะเวทีนี้นะมงกุฎปีนี้ห้าแสนบาทจากพัทไดมอนด์นะแล้วก็บวกบวกเงินรางวัลด้วยปีนี้เป็นหลายแสนเลยอ่ะหนูคิดว่าเงินจำนวนนี้เงินแล้วก็มงกุฎอะไรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญกับหนูขนาดไหน
ค่ะ ถ้าสำหรับว่าหนูได้รับโอกาสจากเวทีอันทรงคุณค่าและเป็นเวทีแห่งความฝันของหนู หนูอยากจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้หนูก็กำลังทำอยู่ และตอนนี้จากการเก็บเล็กผสมน้อยของเด็กอายุ สิบแปด ปี บ้านของหนูมีแต่เสาค่ะ ถ้าหนูได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่พร้อมกับเงิน หนึ่งแสนบาท ก็เปรียบเหมือนว่าบ้านของหนูกำลังจะมีหลังคาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ